สวัสดีครับ รายการท้องถิ่นเที่ยวไทยวันนี้ มารู้จักกับประเพณีดั้งเดิมของประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษากันครับ แสงเทียนแห่งศรัทธา วิถีแห่งพรรษาไทย เมื่อถึงฤดูฝน แสงเทียนจะสว่างไสวทั่วแผ่นดินไทย เสียงกลองของขบวนแห่เทียนพรรษา ดังตระหึ่มขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับความศรัทธาอันแรงกล้า นี่คือบทบันทึกแห่งความร่วมแรงร่วมใจของชุมชนวิถีพุทธ วิถีไทย ขอต้อนรับเข้าสู่ แสงเทียนแห่งศรัทธา วิถีแห่งพรรษาไทย ความเป็นมาของประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีแห่เทียนพรรษามีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ให้พระสงฆ์จำพรรษาอยู่ประจำที่ในช่วงฤดูฝน เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางไปเหยียบย่ำพืชพันธุ์และแมลงเล็กๆ ที่กำลังเจริญเติบโต ในอดีตชาวบ้านจึงถวายเทียนให้พระภิกษุได้ใช้ให้แสงสว่างในการศึกษาพระธรรมในช่วงพรรษา และเมื่อกาลเวลาผ่านไป การถวายเทียนก็วิวัฒน์กลายเป็นประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเทศไทยเริ่มมีประเพณีนี้อย่างเป็นรูปธรรมในสมัยอยุธยา แต่พัฒนาและเฟื่องฟูที่สุดในสมัยรัตนโกสินทร์ โดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งถือเป็นต้นแบบและศูนย์กลางของการแห่เทียนระดับประเทศ การทำต้นเทียนและความสามัคคีของชาวบ้าน เบื้องหลังต้นเทียนที่สวยงามตระการตา คืองานฝีมือและแรงใจของทั้งชุมชน การทำต้นเทียนเริ่มจากการหล่อเทียนด้วยขี้ผึ้งหรือแผ่นเทียน จากนั้นจึงนำมาสลักลวดลายด้วยความปราณีต ลายไทย ลายเทพนม ภาพพุทธประวัติ ถูกถ่ายทอดออกมาด้วยมือช่างพื้นบ้าน หรือแม้กระทั่งเยาวชนในหมู่บ้านที่ร่วมกันเรียนรู้ การเตรียมงานแห่เทียนพรรษา การเตรียมงานแห่เทียนไม่ได้เกิดขึ้นแค่วันเดียว แต่ใช้เวลาเป็นเดือน เริ่มตั้งแต่การเตรียมขี้ผึ้ง การจัดหาวัสดุ ประสานงานกับวัด และเทศบาล จากนั้นก็เริ่มซ้อมขบวนแห่ วางผังเส้นทาง เตรียมดนตรีพื้นบ้าน ชุดแสดงฟ้อนรำ ตลอดจนตกแต่งรถแห่และซ้อมรำประจำขบวน ชาวบ้านแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน บางคนทำเทียน บางคนซ้อมรำ บางคนดูแลอาหาร และบางคนรับผิดชอบด้านศิลปะตกแต่ง ขบวนแห่ดั้งเดิมและจังหวัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขบวนแห่เทียนพรรษาในอดีตจะใช้เทียนขนาดกลาง หามด้วยแรงคน เดินขบวนจากบ้านสู่ศาลาวัด พร้อมเสียงดนตรีพื้นบ้าน แต่ในปัจจุบัน ขบวนแห่พัฒนาให้ยิ่งใหญ่อลังการยิ่งขึ้น โดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีงานแห่เทียนพรรษาอุบลอันลือชื่อ ขบวนแห่เทียนยาวหลายร้อยเมตร มีทั้งเทียนพรรษาขนาดมหึมา ขบวนแสดงวัฒนธรรมพื้นถิ่น การฟ้อนรำ เครื่องแต่งกาย และการประกวดชิงรางวัลระดับประเทศ อุบลราชธานีจึงได้รับการขนานนามว่า นครแห่งเทียนพรรษาอย่างแท้จริง ประเพณีแห่เทียนบ้านศรีฐาน วัดศรีทัศน์ ภูกระดึง หมู่บ้านศรีฐาน ตำบลภูกระดึง จังหวัดเลย ก็มีประเพณีแห่เทียนที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธา ที่วัดศรีทัศน์ ชาวบ้านจะรวมตัวกัน ตั้งแต่ก่อนวันอาสาฬหบูชา เริ่มทำต้นเทียนด้วยฝีมือของคนในชุมชน แล้วจัดขบวนแห่เล็กๆ ไปตามถนนสายหลัก ชาวบ้านสวมชุดพื้นบ้าน ขบวนแห่เดินอย่างช้าๆ พร้อมเสียงกลองยาว แม้จะไม่ได้ยิ่งใหญ่ระดับจังหวัด แต่กลับอบอวลด้วยความอบอุ่น และความรักในท้องถิ่นอย่างแน่นแฟ้น วันแห่เทียนและวันถวายเทียนพรรษา โดยทั่วไปวันแห่เทียนมักจัดขึ้นก่อนวันเข้าพรรษาหนึ่งวัน หรือในวันอาสาฬหบูชา ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนแปด ส่วนวันถวายเทียนพรรษา ตรงกับวันเข้าพรรษา ซึ่งเป็นวันที่พระภิกษุเริ่มจำพรรษาอยู่ประจำที่ในช่วงฤดูฝน ในวันนี้ชาวพุทธจะนำเทียนพรรษาพร้อมผ้าอาบน้ำฝน และของจำเป็นไปถวายพระ เพื่อให้พระภิกษุใช้ในช่วงเข้าพรรษา ความหมายของเทียนในทางพระพุทธศาสนา ในอดีตเทียนพรรษามีไว้ให้พระใช้จุดให้แสงสว่างเวลาศึกษาธรรมะในยามค่ำคืน แต่ในเชิงสัญลักษณ์ เทียนหมายถึงแสงสว่างแห่งปัญญา การถวายเทียนจึงเป็นการถวายแสงสว่าง ถวายปัญญา และตั้งเจตนาให้ตนเองก้าวสู่ทางแห่งธรรม ในพระไตรปิฎกยังกล่าวว่า ผู้ถวายเทียนจะได้รับอานิสงส์คือ เกิดในภพภูมิที่มีปัญญาเฉลียวฉลาด และชีวิตรุ่งเรืองด้วยแสงสว่างทางใจ ชีวิตหลังแห่เทียน อาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา หลังผ่านพ้นงานแห่เทียน ชาวบ้านจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการทำไร่ทำนากัน วันอาสาฬหบูชา เป็นวันระลึกถึงวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ เป็นวันที่พระพุทธศาสนาเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ส่วนวันเข้าพรรษาคือจุดเริ่มต้นแห่งวัดปฏิบัติ ทั้งพระและฆราวาส ชาวบ้านมักจะงดเหล้าเข้าพรรษา รักษาศีล และไปวัดทุกวันพระ เพื่อสร้างบุญเสริมบารมีให้แก่ตนเองและครอบครัว แสงเทียนที่ส่องสว่างในคืนเข้าพรรษา ไม่ใช่เพียงแค่เปลวไฟ แต่มันคือแสงแห่งศรัทธา แสงแห่งภูมิปัญญา และแสงแห่งการให้ ประเพณีแห่เทียนพรรษาจึงไม่ใช่แค่เทศกาล แต่มันคือสายใยของชุมชน คือหัวใจของพระพุทธศาสนา และคือรากเหง้าของความเป็นไทย เป็นอย่างไรบ้างครับความรู้ดีๆที่ท้องถิ่นเที่ยวไทยมานำเสนอ หากชอบคลิปของเรา ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเตือนแจ้งหากมีคลิปใหม่ๆ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม คลิปหน้าจะพาไปไหน มีข่าวสารสาระดีๆอีก ก็อย่าลืมไปติดตามช่องของเราได้ครับ ขอบคุณครับ